ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ เรื่องน่ารู้ของสกอตติชพรีเมียร์ลีกที่เจอราร์ดต้องเจอ อาจมีขยะที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ สิ่งแรกเจอราร์ดต้องเจอกับระบบลีกที่โคตรจะงุนงงไม่เหมือนกับการแข่งขันของชาวบ้านในลีกชั้นนำทั่วไป ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ เดิมที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกมีเพียง สิบ สโมสรจนกระทั่งปี สองพัน มีทีมเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสอง ทีม ซึ่งในการเพิ่มทีมดังกล่าวได้รับอนุมัติจากสมาคมสกอตแลนด์ซึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสกอตติชพรีเมียร์ลีกก็ได้แยกระบบลีกอย่างสมบูรณ์เพื่อป้องกันไม่ให้เกมการแข่งขันไหลยาวไปถึง สี่สิบสี่ เกม แต่ถึงอย่างไรก็ตามเกมที่แข่งแม่งก็ยังมีจำนวนที่โคตรเยอะอยู่ดี เรื่องที่ สองสำหรับซีซั่นแข่งขันจะแข่งขันทั้งหมด สามสิบแปด เกม โดย สามสิบสาม เกมแรกจะเป็นการพบกัน สาม ครั้ง ซึ่ง สอง ครั้งแรกจะเจอกันในแบบเหย้าเยือนและพบกันในสนามกลางอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งหลังจากจบเกมที่ สามสิบสาม แล้วระบบลีกจะมีการแบ่งครึ่งบนครึ่งล่างโดยอันดับ หนึ่งถึงหก และ เจ็ดถึงสิบสอง ณขณะนั้นจะมาพบกันเองอีก ห้า เกมเพื่อให้ครบ สามสิบแปด เกม แต่คะแนนจะนับเพียงแค่ภายในกลุ่มตามที่แบ่งไม่ถูกนำไปนับรวมทั้งหมด เรียกได้ว่าการแข่งขันมันมากเทียบเท่ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยทีเดียวทั้งๆที่มีแค่ สิบสอง ทีมคนพากย์งงมากเลยระบบลีกนี้ เรื่องที่ สาม การเลื่อนชั้นตกชั้นของระบบลีกนี้คือแชมป์ลีกดิวิชั่นหนึ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาสวนทางกับอันดับ สิบสอง ของสกอตติชพรีเมียร์ลีกหลังจากจบฤดูกาลหรือแข่งเกมที่ สามสิบแปด จบลงต้องตกชั้นไปเพื่อป้องกันการโต้เถียงกัน สรุปคือประเทศนี้ขึ้นหนึ่งทีมลงหนึ่งทีม เรื่องที่ สี่ นอกจากการแข่งขันภายในลีกยังมีการแข่งขันฟุตบอลถ้วยอย่างสกอตติชคัพและสกอตติชลีกคัพซึ่งเชลติกครองแชมป์สกอตติชคัพมากที่สุด สามสิบเจ็ด รอบ ส่วนเรนเจอร์ตามมาติดๆคว้าสกอตติชลีกคัพมากที่สุด ยี่สิบเจ็ด สมัย เรื่องที่ ห้า เรนเจอร์รั้งอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนสกอตติชพรีเมียร์ชิพในปัจจุบันทำให้ซีซั่นหน้ามีสิทธิ์จะแข่งเพลย์ออฟฟุตบอลถ้วยยุโรปอย่างยูโรปาลีกซึ่งนับว่าเป็นความท้าทายของสตีเวนเจอราร์ดพอสมควรไม่แน่ว่าเขาอาจจะพาเรนเจอร์ทะลุไปเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกซีซั่นหน้าก็เป็นได้ แต่ทั้งนี้ก็ทำให้โปรแกรมการแข่งขันเพิ่มขึ้นมาอีก ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอีกความท้าทายที่เจอราร์ดต้องเจอกับโปรแกรมการแข่งขันที่มากมายจนต้องบริหารใช้นักเตะให้ดี เรื่องที่ หก เจอราร์ดต้องเจอความโหดของเซลติกที่เพิ่งคว้าแชมป์ลีกปีล่าสุดทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศติดต่อกันไปแล้ว เจ็ด ปีซ้อน และคว้าแชมป์รวมทั้งหมด สี่สิบเก้า สมัย หลังจากเอาชนะเรนเจอร์คู่ปรับตลอดกาลไปถึง ห้าศูนย์ พูนสวัสดิ์แต่ทว่าเรนเจอร์ยังคงเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในการคว้าแชมป์ลีกไปแล้ว ห้าสิบสี่ สมัย แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะประสบความสำเร็จมากที่สุดแต่ก็หยุดคงที่มานานแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องลุ้นให้เจอราร์ดพาเรนเจอร์กลับมายิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้ง เรื่องที่ เจ็ด การแข่งขันอันดุเดือดอย่างโอลด์เฟิร์มดาร์บี้มันคือการพบกันระหว่างเรนเจอร์และเชลติกที่มีศาสนามาเกี่ยวข้อง ซึ่งสองทีมมหาอำนาจที่ประสบความสำเร็จที่สุดในฟุตบอลลีกสกอตแลนด์และดาร์บี้แมตช์ระหว่างสองทีมนี้ในแต่ละครั้งก็เต็มไปด้วยความร้อนแรงระเอือดดุ สุดสืบเนื่องมาจากด้านเชื้อชาติและศาสนาที่ไม่เหมือนกัน โดยเรนเจอร์นับถือเป็นทีมดั้งเดิมและสัญลักษณ์ของชาวเมืองกลาสโกมาก่อน และชาวเมืองนี้ก็นับถือคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์เป็นหลัก แต่วันหนึ่ง ด้วยการอพยพเข้ามาของชาวไอริชที่มาอาศัยอยู่ในเมืองกลาสโกเกิดมีมากขึ้นจึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของทีมที่ชื่อกลาสโกเชลติกซึ่งในเวลาต่อมาถือเป็นตัวแทนของชาวเมืองที่มีลูกครึ่งสกอตแลนด์ไอร์แลนด์และนับถือนิกายคาทอลิกนั่นเอง เรื่องที่ แปด เซลติกทำสถิติสุดโหดเอาไว้ ว่าทีมทีมนี้เป็นทีมที่ทำสถิติไม่แพ้ใครในเกมประเทศยาวนานต่อเนื่องมากที่สุด หกสิบเก้า นัด โดยผ่านการนำทีมของแบรนดอน โรเจอร์ซึ่งสถิตินี้ถูกหยุดลงหลังแพ้ฮาร์ตไปศูนย์ประตูต่อสี่ในเกมสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งจากความพ่ายแพ้เกมนี้ทำให้เซลติกแพ้เกมลีกนัดแรกของซีซั่นและเป็นการแพ้นัดแรกในประเทศตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบหก ซึ่งนับได้ว่าทีมนี้ไม่แพ้ใครไป หกสิบเก้า นัดติดต่อกัน เรื่องที่ เก้า เรนเจอร์เป็นคู่แข่งบารมีร่วมเมืองกับเซลติกมาอย่างยาวนานแต่ประสบปัญหาด้านการเงินถึงขั้นล้มละลายจนถูกลดขั้นไปเล่นลีกต่ำสุดของสกอตแลนด์มาแล้ว จากนั้นสโมสรได้เปลี่ยนชื่อเป็นเรนเจอร์ เอฟ ซี เมื่อปี สองพันสิบสอง ก่อนจะค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งและพวกเขาก็ต้องการกลับมาทวงบัลลังก์ความสำเร็จหลังจากเซลติกผูกขาดไปนานถึง เจ็ด ปี เรื่องสุดท้ายเจอราร์ดกับความท้าทายใหม่ประสิทธิภาพในทีมเรนเจอร์ปัจจุบันไม่ใช่ทีมที่มีนักเตะดังมากมายอีกต่อไปแล้ว รวมถึงความกดดันจากแฟนบอลที่ต้องการเห็นสโมสรเรนเจอร์กลับไปทวงความยิ่งใหญ่คืนจากเซลติกอีกครั้ง ซึ่งอดีตกัปตันลิเวอร์พูลไม่เคยคุมทีมแบบเต็มตัวมาก่อนแต่เรนเจอร์คือหนึ่งในสโมสรที่ต้องการประสบความสำเร็จและกลับไปเป็นยักษ์ใหญ่ของสกอตแลนด์ซึ่งเรื่องเหล่านี้นับเป็นความท้าทายและความเสี่ยงในเวลาเดียวกัน แล้วชาวขอบสนามล่ะ คิดว่าเจอราร์ดจะทำหน้าที่นี้ได้ดีแค่ไหน และนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากพากย์ไม่ถูกใจผมขออภัยจากใจจริงนะครับ
Yo, white boy on the beat, rocking Gucci sneaks. All, all, all I do is win. Charlie Sheen started out in oh six and revived the scene. Uh, so many motherfuckers wanna be like me. Came from the lowest of lows.